อ่ะทีนี้การประกอบของมันคือตัวนี้เราไว้ใส่ ตัวกระดาษทรายตัวกระดาษทรายนี่มีหลายแบบมีเป็นลูกโม่กระดาษทรายหรือเป็นหินเลยหินที่ไว้เจียอะไรก็ได้ เนี่ย ตัวนี้บางใช้มานานแล้วบางก็อยากแนะนำให้ทุกคนใช้เพราะเดี๋ยวนี้ ของมันมีเยอะนะเราต้องเอาของที่ ซื้อครั้งเดียวแต่นี่มืออาชีพใช้กันหนึ่ง ต้องเป็นสีเขียวอมเหลืองและต้องมี ยู เอส เอ และต้องมีโลโก้ของมันอยู่นะ องศาในการเหวี่ยงมันต้องแกนมันต้องยาวแขนมันต้องยาวตัวเนี้ยมันช่วยในการทำรอยเท้าโดยตรงซึ่งบางคนไม่กล้าที่ลงทุนซื้อ ใช้ของเล็กใช้ใช้ที่เลี่ยมพระมั่งที่เจียพระมั่งมันใช้ไม่ได้ตัวนี้คือรองเท้า มันเป็นอะไรที่เขาคิดสูตรมาแล้วและของที่ดีต้องเป็น ยู เอส เอ นะครับและปัญหาตัวนี้ถ้าใช้ไปหลายๆปีห้า หกปีเจ็ดปีสิบปีก็จะมีอยู่ปัญหาแค่สายไฟสายไฟข้างล่างเนี่ยเราเปิดออกไปได้เลยมันอยู่ข้างล่างเนี่ย นี่ไม่ได้ค่ารีวิวรีวิวอะไรเลยนะเดี๋ยวจะแนะนำว่านี่มันใช้ดีจริงๆนะต้องมีโลโก้นี้แล้วก็ ยู เอส เอ ตรงนี้จะมี ยู เอส เอ นะแล้วสีก็ต้องเป็นสีเขียวอมเหลืองนี่คือของที่มาตรฐานนะเนี่ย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  คือบางไม่ได้ค่ารีวิวอะไรแต่บางแนะนำให้ว่าสำหรับ เอฟ ซี บางถ้าจะใช้ของใช้ไปตลอดชีพใช้ตัวเจียรองเท้าเครื่องปั่นรองเท้าตัวนี้ดีที่สุดนะ คือ เราไม่อยากให้ลองผิดลองถูกเพราะเราผิดมาก่อนแล้วโอเค และนี่คือวงจรข้างในมันคือถ้าเราใช้ไปนานๆสักสิบปีขึ้นไปบางทีสายไฟตรงนี้เรายกเข้ายกออกเรื่อยๆหรือนู่นนี่อาจจะหลุดอะไรก็ได้นี่คือปัญหามีแค่นี้แล้วก็เรื่อง คดอ่าข้าไอเนี่ยข้าวต้มมัดมันเนี่ยคดทองเหลืองของเนี่ย แล้วเราต้องไปทำฐานขึ้นมาเพื่อรับน้ำหนักเพราะมันครึ่งแรงมันจะแรงมากเราต้องไปทำทำฐานรับมันเห็นไหมเวลาติดเครื่อง แล้วก็ปิด เห็นไหมทำไมถึงจะต้องมีแกนยาวเพราะการรองเท้าต้องอาศัยแกนที่ยาวเพื่อไว้ในการเหวี่ยงใช่ปะ บางคนถามมาเยอะว่าใช้ตัวมู่ตัวปั่นเล็กได้ไหมไม่ได้ คืออัตราเหวี่ยง องศาในการเหวี่ยงมันต้องแกนมันต้องยาวแขนมันต้องยาวตัวเนี้ยมันช่วยในการทำรอยเท้า